โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
เรื่องราวของการลงทุน ซึ่งเราเคยบอกแล้วนะคะว่าการลงทุนมักจะอยู่คู่กับชีวิตของเราเสมอนะคะ การลงทุน การออม และชีวิตเป็นของคู่กันนะคะ และเส้นทางของการลงทุนที่เราควรจะให้มารู้จักกันก็คือ เรามาทำความรู้จักหุ้นกันนะคะ ว่าเรารู้จักหุ้นนั้นดีแค่ไหน แล้วหุ้นนั้นมีกี่ประเภท แต่ละประเภทนั้นแตกต่างกันอย่างไร เมื่อพูดถึงคำว่าหุ้นที่ทุกคนกำลังเทรดกันอยู่ แท้ที่จริงแล้ว หุ้นมันคืออะไร แล้วหุ้นมีกี่ประเภท แต่ละประเภทแตกต่างกันหรือไม่ เราเคยสงสัยกันบ้างไหมคะ เนื้อหาของบทความนี้เขาจะเริ่มปูพื้นฐานให้เราเข้าใจและเห็นภาพได้ชัดขึ้น ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาเริ่มต้นด้วยคำว่าความหมายของหุ้นก่อน หุ้นหรือสต็อกเป็นตราสารที่บริษัทออกให้แก่ผู้ถือหรือ holder นะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการนำเงินที่ได้จากการระดมทุนหรือจากการขายหุ้นไปใช้ในกิจการของตนเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนเพิ่มหรือการใช้หนี้ก็ได้นะคะ ขณะที่ผู้ถือตราสารหรือหุ้นจะมีสถานะเป็นเจ้าของกิจการทันทีเลยนะคะ ซึ่งจะมีส่วนได้ส่วนเสียหรือมีสิทธิในทรัพย์สินและรายได้ของกิจการนั้นๆด้วยค่ะ รวมทั้งยังมีโอกาสได้รับเงินปันผล ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับผลการดำเนินงาน หรือนโยบายการจ่ายเงินปันผลของแต่ละบริษัท ว่าเป็นแบบไหนอย่างไรนะคะ ซึ่งการที่เราจะเข้าไปซื้อหุ้นของบริษัทใด ก็เป็นทางลัดนะคะ ที่ช่วยทำให้เราเป็นเจ้าของกิจการได้ไวกว่าการสร้างธุรกิจของตนเองขึ้นมานะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากเราอยากเป็นเจ้าของธุรกิจโรงแรมสักแห่ง ถ้าต้องเก็บเงินตอนนี้ ยังคงห่างไกลเป้าหมายอยู่อีกหลายปีทีเดียวเลยนะคะ การกำเงินส่วนหนึ่งไปซื้อหุ้นโรงแรมสักแห่ง จึงช่วยให้ถึงฝันไวขึ้นจริงไหมคะ ทีนี้ เมื่อเราถือหุ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาก็มาเรียนรู้คำว่าหุ้นมีกี่ประเภทกันนะคะ หุ้นจะมีอยู่2ประเภทด้วยกันค่ะ ประเภทที่1 หุ้นสามัญ ประเภทที่2 หุ้นบุริมสิทธิ์ หุ้นสามัญหรือ Common Stock เป็นตราสารที่ออกโดย บริษัทมหาชนจำกัดนะคะ ที่ต้องการระดมเงินทุนจากประชาชนทั่วไป ผู้ถือหุ้นสามัญ ซึ่งจะมีสิทธิร่วมเป็นเจ้าของบริษัท สิ่งที่ทำให้คิดแบบนั้นได้ เพราะหนึ่งก็คือ จะมีอิทธิฤทธิ์ในการที่ผู้ถือหุ้นดังกล่าว จะมีสิทธินะคะ ในการออกเสียงลงมติในที่ประชุมผู้ถือหุ้น ตามสัดส่วนของหุ้นที่ถือครองอยู่ณขณะนั้น นอกจากนี้แล้วนะคะ ผู้ถือหุ้นยังสามารถมีสิทธิ์ได้รับเงินปันผล เมื่อบริษัทมีผลประกอบการที่มีกำไร และยังสามารถรับกำไรจากส่วนต่างของราคาหุ้นที่เพิ่มขึ้นจากราคาทุนที่เราลงทุนไปด้วยค่ะ ตามการเติบโตของบริษัทนั้น รวมทั้งมีโอกาสจองซื้อหุ้นสามัญออกใหม่ กรณีที่บริษัทนั้นมีการเพิ่มทุน หรือมีการจัดสรรประสำคัญแสดงสิทธิต่างๆ ให้กับผู้ถือหุ้น นี่คือหุ้นประเภทแรกนะคะ หุ้นสามัญ หุ้นที่เราเมื่อทำการลงทุนแล้ว เราก็เหมือนกับเป็นเจ้าของส่วนหนึ่งนะคะ ประเภทที่2 หุ้นบุริมสิทธิ์ Preferred Stock เป็นตราสารที่ผู้ถือมีส่วนร่วมเป็นเจ้าของกิจการ เช่นเดียวกับหุ้นสามัญค่ะ แต่มีข้อแตกต่างนิดนึง คือผู้ถือหุ้นดังกล่าว ไม่มีสิทธิออกเสียงลงมติใดๆ ในที่ประชุมผู้ถือหุ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุน การจ่ายเงินปันผล หรือการควบรวมกิจการ รวมทั้งเรื่องอื่นๆด้วยค่ะ พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่มีโอกาสออกความเห็นเหมือนผู้ถือหุ้นสามัญ ตามที่เราได้กล่าวไปแล้วนะคะ นอกจากนี้แล้ว สิ่งที่แตกต่างออกไปยังรวมถึงการรับเงินปันผล โดยผู้ถือหุ้นบุริมสิทธิ์นั้น จะได้รับเงินปันผลในอัตราคงที่ตามที่ตกลงกันไว้นะคะ ซึ่งมันจะแตกต่างและไม่เหมือนกับผู้ถือหุ้นสามัญนะคะ ที่จะมีความตื่นเต้นจากการคอยลุ้นว่า ผู้ถือหุ้นสามัญนั้นจะรับเงินปันผลเท่าไหร่ของรอบการจ่ายเงินปันผลในแต่ละรอบก็จะไม่เท่ากันนะคะ ขึ้นอยู่กับผลประกอบการและนโยบายการจ่ายเงินปันผลของบริษัทนั้นค่ะ ส่วนความแตกต่างเรื่องสุดท้ายนะคะ ก็คือบริษัทดูทรงแล้วไม่รอด หมดหน้าฝนนี้อาจจะต้องแยกย้ายเลิกกิจการกันแน่ๆ ก็อาจต้องเกิดการชำระบัญชีโดยการขายสินทรัพย์ของบริษัทออกไป ซึ่งผู้ถือหุ้นบุริมสิทธิ์ก็จะได้รับส่วนเงินส่วนนี้ก่อนผู้ถือหุ้นสามัญนะคะ ที่ต้องรอเป็นลำดับสุดท้าย เพราะคือเจ้าของตัวจริงนั่นเองค่ะ นั่นก็คือ ลักษณะของหุ้นทั้งสองอย่างนะคะ หุ้นสามัญกับหุ้นบุริมสิทธิ์ แต่จริงๆแล้วหุ้นบุริมสิทธิ์นี้บางที่เขาก็ไม่มีนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละบริษัทมีนโยบายอย่างไร ว่าจะให้เป็นลักษณะของหุ้นแบบไหน แต่โดยพื้นฐานก็จะเป็นหุ้นสามัญเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ก็คือ Common Stock แต่ก็บางบริษัทก็อาจจะมีทั้งสองอย่างเลยนะคะ ทั้งหุ้นสามัญ ทั้งหุ้นบุริมสิทธิ์ แต่บางที่ก็เหลือแค่อย่างเดียวคือหุ้นสามัญนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบริษัทเป็นสำคัญนะคะ นั่นก็คือเรื่องราวที่มาฝากกันนะคะ น่าทำให้เรามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหุ้นเพิ่มขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ว่าหุ้นนั้นมันคืออะไร และหุ้นมีกี่ประเภท และมีความแตกต่างกันอย่างไร หวังว่าพื้นฐานง่ายๆเรื่องที่ผ่านมาที่เราพูดถึงนี้ น่าทำให้เรา ลงทุนในหุ้นได้อย่างถูกต้องมากขึ้นนะคะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ